ต่อไป เป็นผู้ ชิวหากับ ธรรมะ หนังสือหน้าสองสามหกเอกสารหน้าเจ็ดสาม ตอนนี้ตามชิวหากำลังเกิด ก็ต้องเป็นตามหาเกิด สังขยาท่านแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่ธรรมาไม่เคยเกิด ไม่มี แต่ถ้าเขาถามว่าธรรมาไม่เคยเกิดจริงๆอ่ะมีไหม มีคือ สุทธาวาสนู้น นู่นนู่นนู่น ไปที่กระดานนู้น ไม่ใช่ชี้ขึ้นฟ้า ใช่ไหมเออนั่นแหละนั่นแหละ ตอนที่หนึ่งให้โยมมะลิว่าดีไหม คนเดียวอะไหวไหม ลองลองหลับตาว่าหรือที่ปิดปากว่าเลยไหม
ท่อนที่หนึ่งไม่มีคำตอบเมื่อท่อนที่หนึ่งไม่มีคำตอบ
ไม่ธรรมดานะ
ก็ตกเป็นคำตอบของท่อนที่สองท่อนเดียว แต่คำเดียว
ตอบ
ตอบคำเดียว แต่คำเดียวว่าอามันจาใช่
โอ้ครับ
อามันตัง
ถูกแล้ว ไม่ใช่ ใช่ไหมถูกแล้ว ไม่ธรรมดาเนี่ยนั่งนั่งข้างหน้าโยม รัศมีก็เลยเก่ง ตามไปด้วยใช่ไหม นะ โยมรัศมีคุมอยู่ข้างหลังนะ อ้าวอ่านพร้อมกัน ยัตตะยัตตะเจวหายตนังโอปาชาติตัสสะตัตตะ ยตนังโอปาจิตตาติชิวหายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใดในกลุ่มใด ธรรมายตนะก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในกลุ่มนั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาเจ องค์ธรรมของสันนิษฐานบทและสังขยาบทได้แก่
ปุถุชนสี่ผลเส
บุคคลเรื่องต่างสอง
อันชี
จึงหาเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่าอุปาทเป็นอัตมังคีของกามาวจระปฏิสนธิจิตสิบเจตสิกสามสิบสามธรรมะจักราสามเจ็ดจากกามภูมิสิบเอ็ดสาธุ ปฏิปก หนังสือหน้า เดิมเอกสารเจ็ดสิบ สันนิษฐานธรรมาเกยเกิด เว้นเว้นเว้นอะไรนะ เว้นสุทธาวาสนอกนั้นมาหมด ตามสองขาก็มารูปสองขาก็มาอสัตว์สองขาก็มา อรูปสองขาก็มาเว้นแต่ สุทธาวาส สังสยวะ อะไรนะ ถ้าบอกว่าออกข้อนี้ จะจำได้ เดี๋ยวอาตมาจะบอกตอนที่สอบเสร็จแล้ว มันยาวไปโยมวันนี้ จะอยู่ถึงเนี่ยอายุอ่ะ
เขียนไม่ทันนะอาจารย์
นั่นนั่นสิเห็นไหมปาติดหมดนะ เขียนไม่ทัน
ถ้าอาจารย์แจกโน้ตบุ๊กอะโอเคอยู่
โน้ตบุ๊กแบบไหนอ่ะเล่มเล็กๆอ่ะ
ถ้าก็แจกโน้ตบุ๊กให้เราพิมพ์
เล่มเล็กๆใช่ไหม
เน็ตบุ๊กก็ได้
พิมพ์ไม่ทันนะโยมมะลิก็พิมพ์ไม่เป็น โยมมะลิก็เขียนเอา ใช่ไหม รุ่นโยมมะลินี่ไม่มีคอมพิวเตอร์
ไม่ถ้ายาวๆไม่ทนออกเราเขียนไม่ทัน
ไปต่อสังสยาต้นแรกต้องการโอตามที่แต่ชิวหาไม่ใช่กำลังเกิดก็ต้องเป็นกำลังตายมาหมดเลย เพราะสันนิษฐานให้มาตั้งเยอะใช่ไหม โดยเฉพาะสี่ภูมิมาหมดไง ดังนั้นก็ต้องเป็น
ข้อหนึ่ง
สัจจะ
ของอันนี้
แล้วก็ชิวหาบกพร่องคนที่สาม แล้วก็ชิวหาเกิดไม่ได้สามภูมินะ กามโรคอโรคขา ก็ไป โยมโยมมันก็จะเงยใหญ่เลย อาตมาพูดผิดก็จะเงยคอยาวเลยนะ เมื่อกี้คอยาวเลยนะ ชิวหาเกิดไม่ได้ในโรคอสัตว์อโรคขา เกิดแต่ความจริงได้กี่ขา สองขาแล้วทำไมเขียนขาเดียว เพราะว่าเอาขาตายไปรวมไว้ที่สังจะถ้าถ้าใครๆก็ตายก็ไปรวมกันอยู่ที่นั่น ใช่ไหม เป็นวิสัชนาสำหรับคนตายหมายความว่าถ้ามาสี่ภูมิแบบเนี้ย แล้วได้ได้ขาตายครบทั้งสี่ภูมิต้องรวมเป็นสังจะนะ แต่ไปแยกเป็นเอกเทศไม่ได้นะ ส่วนองค์ธรรมสองบทดูจากสังตยะต้นที่สองว่าไงนะสังตยะต้นที่สองต้องการองค์ธรรมที่ เตียวหาก็กำลังเกิดก็ต้องเป็นตามขาเกิด จบเลย ไปดูวิสัชนาหน่อยองค์ธรรมบทเดียว มีสามชุดก็จริง แต่แต่ บกพร่องซึ่งเป็นขาเกิด เราไปรวมกันกับกมดซึ่งเป็นขาเกิดเหมือนกัน อันนั้นจะรวมเป็นวิสัชนาเดียวกันนะ ใช่ไหมว่าอาชิวหากานาอุปปัจฉันตานังอันนี้สังเกตไว้นะ ถ้ากมดมาขาเดียวขาเกิดแบบนี้เมื่อไรแล้วก็ ต้องรวมกับบกพร่อง ส่วนสังจากวิสัชนาว่าไงอยู่แล้ว สัพเพตังจวันตานา อันนี้ไม่ยาก ไปดูวิสัชนาของสองบท ซึ่งถ้าดูองค์ธรรมแล้วเนี่ยได้กามขาเกิดก็จริง แต่เราไม่ได้วิสัชนาว่ากามาวจรังอุปปัชชันตานังเนี่ย หรือไม่ได้วิสัชนาว่าสัจชิวหากานังกามาวจรังอุปปัชชันตานังด้วย แต่วิสัชนาว่าไงสัจชิวหากานังอุปปัชชันตานัง การสี่ห้าหกเนี่ย จะมาแค่สองกัป การหนึ่งสองสามมาครบทั้งสามกัป สี่ห้าหกมาแค่สองกัปอาจจะเป็นสี่ห้าอาจจะเป็นสี่หกอาจจะเป็นห้าหกนะ ก็จะ อยู่ข้างล่างเจอไหม
ชิวหากำลังเกิด
อืม แล้วว่าว่า
บางทีในในในการหนึ่งเนี่ยบางครั้งเวลาเวลา วิสัชนาเนี่ยคำแปลมันจะมีพวกก็ดีก็ดีอย่างเงี้ย
เอาได้และกับก็ดีใช้แทนกันได้
ก็คือถ้าเติมไปก็ไม่ผิดอะไรนะ
ถ้ามีได้แล้วไม่ต้องก็ดีถ้าก็ดีก็ไม่ต้องและไง แต่ถ้าอาตมาแนะนำแนะนำและดีกว่าเพราะว่าก็ดีมันหลายก็ดี ถ้าก็ดีอย่างน้อยจะต้องสองครั้งใช่ไหม
ใช่
อ่าถ้าและนี่ครั้งเดียวจบ
อ๋อ ครับ
และเนี่ยดีที่สุดเลยนะ และเนี่ยดีที่สุด และกับก็ดีเนี่ยถ้าทางบาลีมันจะคนละศัพท์กันเลย และนี่จะเป็นจัก
ครับ
ถ้าก็ดีจะเป็นวา แต่ว่าในวิสัชนานั้นไม่มีทั้งจักไม่มีทั้งวานะ
ใช่ครับ
ความจริงไม่ต้องมีก็ได้คำว่าก็ดีหรือคำว่าและอะ
ความจริงไม่ต้องมี อืม
แต่ว่าภาษาไทยเนี่ย ควรมี เราแปลเป็นไทยก็และดีที่สุด
แต่สมมติอย่างในการหนึ่งไอ้พวกที่มันมีก้อนดีเราใส่และก็ได้
ได้
การสาม
เรื่องนี้ คือตอนที่เขาบันทึก เขา เขียนเป็นภาษาไทยแปลมาจากเมียนมาเนี่ย คนบันทึกหรือคนเขียนตามอ่ะ คนละชุดกัน
อืม
แล้วซื้อแต่ละเล่มแต่ละตอนก็จะต่างกันนิดหน่อย
คนคนแปลคนคนละคนกัน
อ่าแต่นิดหน่อย แต่เราก็เข้าใจได้ว่าอ๋อ มันใช้แทนกันได้นะแค่นั้นแต่ว่าไม่ใช่ประเด็นตรงนี้ไม่ใช่ประเด็น แต่ถ้าเป็นบาลีต้องเป๊ะตามนั้นนะถ้าวานี่ก็ดีนะ
อืม
หรือว่าต้องไปงั้นนะ แต่ถ้าเป็นจากก็แลกอย่างเดียว อ้าวไปไป ปัจจนิกใช่ไหมหนังสือหน้า สองหกสองเอกสารเจ็ดห้า สันนิษฐานจิวหาไม่ใช่กำลังเกิด เนี่ยโยมรัศมี ถ้าอย่างเงี้ย จัดเต็ม จิวหาไม่ใช่กำลังเกิดมีอะไรบ้างก็เขียนให้หมดเลย ใช่ไหมเพราะเขาเป็นสันนิษฐานไง
บอกว่าหมอ
นะ พอสังสยะแล้วเนี่ยตามใจไม่ได้นะตามใจตนไม่ได้นะสังสยะโยมแม่ ใช่ไหมสังสยะต้องตามองค์ธรรมที่สันนิษฐานหาไว้ให้ ถ้าตนอยากได้ตนต้องเป็นสันนิษฐาน ถูกต้องไหมอ่า โยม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 รัศมี อยากกินทุเรียนระยองไหม อ๋อโอเคเดี๋ยวเอามาให้จะเว้นโยมคนเดียว เขาบอกเขาไม่อยากกินแล้ว นะโยมรัศมี โยมของโยมนี่จะให้โยมมะลิใช่ไหม สมมติสมมติว่าอาตมาเอาทุเรียนระยองมาแจกเนี่ยสมมตินะไม่ใช่เรื่องจริงนะ โยมก็เลยไม่เอาเลยเพราะสมมติใช่ไหม
อย่าสมมติเลยพระอาจารย์แจกจริงเลย
ไม่สมมติสมมติไง ก็เลยไม่เอาเลยใช่ไหม อ่าดีแล้วไม่เอาที่จะให้โยมมะลิ ส่วนไหนเป็นของโยมรัศมีโยมมะลิรับไป โยมมะลิโอเคไหม โอเค <laughs> ฉลาดโยมมะลินะ เอาไป ชิวหาไม่ใช่กำลังเกิดก็มีกำลังตายคือสังจับ ชิวหาบกพร่องคนที่สาม ชิวหาเกิดไม่ได้ในรูปอสังขรูปความจริงกี่ขานะ สองขาเพียงแต่เราขาตายไปลงไว้ที่สามจับก็เลยเห็นขาเกิดอยู่ขาเดียว สังขยาตนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่ทำมาเคยเกิดมาหมดเลยเว้นแต่ใครนะ สุทธาวาสเท่านั้น เนี่ยมันง่ายแบบนี้ พยายามสังเกตนะเราจะได้หลักการ พอเราได้หลักการปุ๊บมันก็จะเป็นหลักที่เป็นเกณฑ์ในการสอบให้เราเลย นะสังเกตไว้เวลาเรียนในออนไซต์ในออนไลน์ก็ดีเนี่ยต้องสังเกตไปที่กระดานหรือหน้าจอนะ มันจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วเวลาเราสอบเนี่ยโอ้โหสอบตอบด้วยความเข้าใจ มันจะไม่มีคำว่าเหนื่อยเลยนะ มันจะไม่มีติหก หนังสือหน้าสองหกสาม เอกสารหน้าเจ็ดหก สันนิษฐานธรรมาไม่เคยเกิด ระดับธรรมาไม่เคยเกิดก็ต้องเป็นสุทธาวาสเท่านั้น สังขยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่ชิวหากำลังเกิดมีไหม ไม่มีท่อนที่หนึ่งไม่มีคำตอบใช่ไหม
ก็
ก็อามันตาไปมีแต่องค์ธรรมสองบท อ่านพร้อมกันยะสาวาปนายะตะธัมมายตนังโนปัจจิตตะ ตัสสะตัตตะชิวหายตนังโนปัจจติเต หรือว่าธัมมายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใดชิวหายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้น
ในภูมินั้นใช่ไหม
วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิกนบทได้สัจยาบทได้แก่อนาคามิผลบุคคลหนึ่งอรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในสุทธาวาสภูมิกับสุทธาวาสภูมิห้า สาธุ